เอาวันนี้เรามาตะลุยดงรองเท้ากันครับ วันนี้มี แฟนมาซื้อรองเท้าด้วยครับจาก วิดีโอละครั้งก่อน ก็เลยสนใจมาขุดกันต่อครับ
ไม่ถือเป็นคนละเบอร์กัน
หืมไหนดูสิ
คนละเบอร์เบอร์ห้านี่เบอร์หก
เอามันเป็นช่วงขุดสมบัติมันก็ต้องมีลุ้นหาคู่ของตัวเองให้เจอเปล่า มันไปดูกองนู้นเดี๋ยวมันก็อาจจะมีคู่ที่มันของมันอะ
ดูหน้าตา
ไหน
หน้าตามันตลก
ไม่มีเสื้อผ้าเหรอ
เออหน้าตามันตลก
ดูเดี๋ยวไปหาคู่ของมันให้เจอสิไป
ใส่ได้แพง
ไหน
สวยด้วยของแพงด้วยนะมึง เห็นยายคนนั้นมันมาบอกพี่เนี่ยหนูใช้อยู่คู่ละตั้งหลายเลยนะ
เท่าไหร่อะพวกนี้
แต่ไม่รู้มันอันนี้ แต่มันไม่ได้ อันนี้คู่เท่าไหร่คะเอาไหนอ่ะคนขายใช่ไหม เท่าไหร่คะ
นะ ห้าร้อย
ห้าร้อยเองขายตั้งหลายนะมึง
เบอร์อะไรเอ่ยเออสวยจริงนะ
อืม อืม อืม
มันมีสีอะไรบ้างเอ่ยไหนลองขุดมาดูดิ
อันนั้นเบอร์อะไร แต่เมื่อกี้นี้เขาบอกอะไรสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปด
ไม่มีสีเดียวป่ะ ดูก่อน
น่าจะสีเดียว สีเดียว อันนั้นเบอร์อะไร
อันนี้เบอร์ดูไม่ออกมันไม่มีเบอร์ต้องดูตรงลิ้นมันเปิดลิ้นมันดู
อ่ะ
โอ้
นี่ เบอร์ สี่สิบแปด
งงถึงกับงงสี่สิบเจ็ดอันที่สี่สิบเจ็ด ไหนดูดิ
ยู เอส
สี่สิบแปด
เอ สี่สิบแปด มันมี
เดี๋ยวมันต้องลองดูก่อน
เออ
อือหือสี่สิบเจ็ดสี่สิบเจ็ดถึงกับถึงกับนิ่มเลยหัว ฉันใส่สี่สิบสี่ไม่เหรอสี่สิบสี่สี่สิบห้า นี่มันไซส์ฝรั่งแล้ว
ลูกน้อยซอยใจ
เอาเปิดมันไม่มีเบอร์สี่สิบห้าไหม
อันนี้เบอร์อะไร
ดูลิ้นมันเดี๋ยว สี่สิบแปดโอ้โหมันไซส์ฝรั่งหมดเลยนี่วันเนี่ย
สี่สิบแปด ใส่ไม่ได้
เออไซส์ฝรั่งหมดเลย เออโอ้โหนี่ก็ยาวทรงเป็นเรือจังเนี่ย
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดหมดเลยโอ้โหสวยแต่ใส่ไม่ได้
นี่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  เหลืองอ๋อยดีอ่ะ
โอ้สีสวยครับแต่ใส่ไม่ได้ สี่สิบเจ็ดเล็กสุด
นี่
สี่สิบเจ็ดเล็กสุดครับผม
อันนี้เบอร์อะไรวะ
อันนี้มันรองเท้าบอลนี่หว่า
เออ
นักบอลนะ เออสวยดีต้องเป็นนักบอลถึงจะสวย
อุ้ยรองเท้า
อ่ะไป
อืม
เสียดายเสียดายเสียดายมากครับผมสวยเลยแต่ว่าใส่ไม่ได้ ราคาจริงก็เนี่ยครับตามป้ายห้าพันกว่า
เอาเฮ้ย
ที่นี่คู่ละห้าร้อยครับผม ใครสนใจเท้าใหญ่ก็มาตะลุยกันได้ครับผมที่ตลาดปัดครับ เก็บไว้ก่อนครับ
โอ้ยแล้วมันเหลือข้างเดียว
หารอนักคู่ถัดไป อ้าวเป็นทำอะไรโดนเหยียบหน้ากันนะลูก
<laughs> ตลกแล้วแก เอาใคร อยากได้มั่งใครสนใจรับเด็ก
ทำไมแม่เมื่อมาปล่อยลูกไว้แน่นอนในนี้
แม่จะไปช็อปเลยทิ้งไว้ก่อน
เนี่ยข้างหน้าไปดูข้างหน้าเลยเนี่ยอีกกองนะปะ
เนี่ยสวยอ่ะ
นี่ไงมีกระเป๋า
ไหนอะ
อาดิดาสไม่รู้สึกมีข้างเดียวอ่ะ
ก็ชอบนี่ก็ชอบใช่ไหมนะชอบเอาเอาแมทแมทกันไปสิ
<laughs> ตลกเลย
มันอาจจะอยู่ในนี้แหละลองหาดูเอาเด็กเอาเด็กเอาเด็กไปนอนที่อื่นก่อน เนี่ยอยู่ในเนี้ย นี่ป่ะ
คนละสีคนละแบบเลย
จริงๆก็ขายรองเท้าควรจะผูกเชือกไว้ด้วยกันนะมันจะได้แบบไปด้วยกัน
อ๋อนี่ไงกระเป๋าทำงาน
แมวอะ มีไหมในเนี้ยอ่ะ
หาอยู่นี่
มีแต่หมูเนี่ยเลยอะไรวะเนี่ย
อ่ะน้องใหม่ ของเล่นเนี่ยมีของเล่นดีๆเต็มเลย
โอ้นี่มันขุดจริงๆ นี่นี่คู่ของมันนี่
เออ
นี่ไงอันนี้เข็มขัดเอาไหมอ่ะ
ไม่เสียดายอันนี้
ก็ถือมาก่อนอาจจะอยู่ในนั้นถ้ามันอยู่ในนั้นอ่ะ
ลองก่อนคู่นี้
มันต้องอยู่ในนั้น
ใส่ได้ด้วย
นี่ไงอ่ะคุณซ้ายไหมในขวาไป
ตลกแล้วมึง
ก็เลือกที่มันมีคู่สิ
อันนี้ต้องไปซักเนี่ย
ก็สวยดีนะ
อืม
มันจะมอมอมข้างหนึ่งนะ
อืมไปซักเอาก็ได้
ก็ไปซักน่าจะดีขึ้น
ไม่อยากได้
ก็
นี่ไปดูโซนนู่น
แต่อันนี้
ก็ ก็ก็ขนออกมาสิผมจะเจอมันหล่นจะหล่นอยู่ข้างล่างก็ได้ เนี่ยหยิบออกมาก่อนแล้วก็
ไม่มีแล้ว
ก็เนี่ยไปถึงก็เทของมาให้หมดเนี่ย เนี่ยเทมาเนี่ยอยู่มันต้องอยู่ในนี้แหละถ้ามันเขาใส่ในนี้มันก็ต้องมาคู่มันถูกปะ
ของมัน มันมีแต่ของเล่นอ้าว คนเขาคงมาเลือกเลือกแล้วก็โยนกัน ไม่เสียดาย
นี่ไงก็อันนี้มาหยิบมา อันนี้
หวาน
อันนี้ดูไว้ครับใครใครมีคู่หนึ่งก็ใครมีข้างซ้ายก็ติดต่อเข้ามานะครับผมมีข้างขวาครับ
บ้า เจออย่างละข้างละข้าง
โอ้ จริงๆเขาต้องมัดเนี่ยนะสวย
อืมมันมีอย่างละข้างเขาถึงไม่เอาไง ถ้ามันครบคู่ถ้าครบคู่มันจะอยู่มาให้เราเหรอ
มันต้องหาไง ก็มันก็เหมือนหามันเหมือนการหานกคู่ไง
นี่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 ใช่ไหม
เนี่ยได้ไหมเนี่ยเออ ลองดูสวยด้วยนะ
กี่บาท นะสวยดีอ่ะ
สีชมพูด้วยสวยคู่เท่าไหร่เงี้ยไม่น่าแพง
ไม่แพงอ่ะ
อันนี้เขาไปไปไปตามเก็บจากที่เขาแบบนักวิ่งเขาทิ้งไว้เปล่าว่า นี่ก็สวย
เบาดีด้วย
ไปถามแม่เท่าไหร่ เออเบามียี่ห้อนะเนี่ย โอเคอยู่นะ
แมน
นี่สีดำก็สวยนี่
มันหา
แต่สีดำมันมีข้างเดียวใช่ปะ เออเนี่ยเบาบิวเลยเนี่ยเอาไปวิ่งได้
คนละเบอร์กัน คนละเบอร์เหรอ จ้ะ สวยหนูจะว่าจะเอาแต่มันคนละเบอร์กัน
ตัวมันหลง อ๋อมีของเคแบงค์ด้วย
อะไร ไม่มี
เนี่ยมีของเคแบงค์
มด นี่ไหม ใช่คู่มันไหม
เออ
แต่มันต้องไปซักแปรงซะหน่อยเออมันติดสีอะแต่มันสวยนะ
ไปซักใหม่ อาดิดาสด้วย
ใช่ไหม
ใช่
ไหนดูดิโอ้ในสุดเราก็เจอกัน
<laughs> เก่งมาก
อาดิดาสด้วย
สามคู่แล้ว
เออสวย
ใครจ่าย
ถามก่อนไหมไปถามคู่เท่าไหร่
อ๋อคนขาย
อ่าโหลดโหลดเขาหน่อย
เออคนขายอยู่ไหนนะเมื่อกี้
นี่คนขาย
นี่พี่ปะคะ สามคู่นี้เท่าไหร่คะ
อันนี้เหมือนมันหลงไป <laughs> มันมองไปข้าง <laughs> เอาแสดงมันตรงคู่กันไหมเนี่ย
ตรงนะ
ต้องดูเบอร์
คิดว่าน่าจะ ใช่ไหมอ่าวายสาม
อ๋อจะมันมอมอย่างวะ <laughs> มันคู่มันทำไมมันมอมข้างหนึ่งใหม่ข้างหนึ่งวะ
ก็มันสะบักสะบอม
แล้วมีมีตังค์เหรอมันเลือก
หมดปีแล้ว มึงพากูมามึงต้องรับผิดชอบ
เรามาแค่ดูเฉยๆนะแล้วเราก็กลับ
มีของ บอก ตามหากันจนเจอค่ะ
แต่มันมอมเหมือนมันมอมเหมือนมันเหมือนมอมไม่ใช่คู่แท้ของมันนะนึกออกปะคือแบบปกติถ้าใส่รองเท้ามันคือมันปั่นการใส่มันก็ควรจะมอมไปพร้อมๆกันไงถูกปะ
ไม่ก็คือมันมาแบบนี้มันก็นะ
ก็ไม่รู้
นี่อย่างเงี้ยเหมือนกัน มันจะเอาดีไหมวะเนี่ยมันจะซักออกปะวะ
อ้าวนอนสบายไหมล่ะ
ใครจับตั้งแบบเนี้ย ร้อยห้าสิบแล้วอันนี้
ร้อยหนึ่งครับ เนี่ยไปห้าสิบบาทครับ
มันจะไปซักออกไหมอ่ะ ควักเลย
แค่ เท่าไหร่นี่เท่าไหร่นะ
อันนี้เท่าไหร่นะ
ร้อยหนึ่งอันนี้เท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง อันนี้ห้าสิบ
ห้าสิบ
อันนี้
ร้อยห้าสิบ
อันนี้ร้อยห้าสิบเฮ้ยน้องใหม่เนี่ย
ต่อเลยดิเท่าไหร่
อันนั้นน่าเสียดายอ่ะมันคนละเบอร์กันอ่ะเออ
เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงกำลังเลือกก่อน พ่อ
นี่นี่สวยเหมือนกัน ข้างเดียว
มันต้องหา
นี่ไง สีเขียว
โอ้ ไม่เอาอ่ะร้อยสิอันนี้มันจะซักออกเลย
ก็ไปแช่ไฮเตอร์ก็อาจจะออกแต่คือมันมันมันมียี่ห้อกับอาดิดาสแท้นะ
เออ
เออ
เอาอันไหนดีเอาสองคู่นี้ไหม
เดี๋ยวจะมาเจอดูข้างหน้าก่อนไหมเผื่อเจออะไรอีกจะได้มีตัวตายตัวแทนเออทีเดียว
เอาทีเดียวใช่ไหม
นี่รองเท้าพวกนี้ไม่เอาเหรอรองเท้าผู้หญิงเนี่ย
ไม่เอาอ่ะ
นี่นี่ก็สวยมด เนี่ย
มันไม่มีคู่
นี่สวยมันสามพันหกสามพันหก
เออ รู้แล้วแต่มันไม่มีคู่ฉันมาดูแล้ว หาไม่เจอคู่
ไม่เจอเนื้อคู่มันคงแบบมีแต่มันกระจายไง
เออ
ต้องหาจริงๆขายรองเท้าคือควรจะผูกด้วยกันนะ
ไม่เขาก็คู่ก็แหละแต่คนเลือกไง
มันควรจะไปด้วยกันไง นี่ไง เนี่ยเนี่ยเขามีคู่ของเขาเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเออนี่ก็สวย
มันจะเอาไปกี่คู่
เนี่ยเออเนี่ยสวยตีนเล็กดีโอ้ตีนไม่ใหญ่ใส่ไม่ได้ครับหมด
แฟชั่นสปอร์ต
เออสวยด้วยนะ
ไม่เอาอ่ะ
แล้วสรุปวันนี้เท่าไหร่บ้าง
เดี๋ยวก่อน
เพราะอันนี้หนูก็ใส่
ร้อยแล้วครับมีร้อยมีมีมีร้อยมีร้อยห้าสิบแล้วก็มีห้าสิบ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบห้าสิบบวกร้อยห้าสิบไปสองร้อยสามสามสามร้อยเลย
อ่ะ เออ
เพราะนี่ไง
อันนี้ก็สวยนะแต่ใส่ไม่ได้
นะ เออนี่สวยสวยจริงอยู่
ถ้าใส่ได้อะ เนาะ
นี่ไงเฮ้ยมีคู่มันนี่
ก็ใช่แต่ฉันใส่ไม่ได้
มันมีเบอร์ใหญ่นี่นี่นี่
เขาก็บอกว่าฉันใส่ไม่ได้มันใหญ่
ไม่ไม่มันมันสามสิบแปดใส่ไม่ได้อีกเหรอ
เออ
สามสิบแปดเนี่ยนะ
กูใส่เบอร์เล็กนี่มัน
สามสิบเก้า
ต้องสามห้า
โอ้เนี่ยโอ้คู่นี้สวยวะ
เนาะมันสวยอะ
เอาไปประมูลขายใช่ป่ะ
สวยดีอ่ะ
ซื้อไปขายคนที่งานไป สวยอย่างนี้ถ้าแบบใหม่ๆสวยขายได้นะใช่ไหม
อืม
ถ้ามันสวยจริงขายรูปสักคู่ไปขายเว็บ ไปเอาไปต่อยอดได้นะถ้าใหม่ๆเยอะไปเนี่ย กี่ค้าเนี่ยใหม่จริงอะไรจริงวันนี้นี่มือมือหนึ่งมือสองมือสองมั้งหรือมือหนึ่ง
มาสภาพนี้มันมือสองแล้ว
ก็ไปต่อยอดขายได้ไง
เนี้ยก็สวยอ่ะแต่นั่นแบบ
นี่ไหมล่ะ นี่ไหมล่ะ
ของ ยี่ห้อเนี้ยแพง
ถ้าใช่ไงเขาบอกว่าหาสวยๆไปขายในเว็บเอา นี่ไม่ใช่มือสองเนี่ยมือหนึ่ง ไปเหมามาเนี่ย
อืมไม่ใช่โอเค
ข้างไปไหนวะ มีข้างเดียวใช่ไหม
อันนี้ก็สวย อันนี้
ถ่ายถ่ายไปแล้วเดี๋ยวก็จะไปตัดต่อทีเดียว
คู่ คู่อย่างละข้าง สวย
อันนี้ไม่มีคู่ครับต้องหากันเองครับต้องหาคู่แท้กันจนเจอ นี่น้องใหม่ไปสายไปสีชมพูไปเข้ากับน้องใหม่เลย
เออน่ารักเลย
ไป
หนูหนูอยากได้
เฮ้ยมันคนละเบอร์กันป่ะมันไม่เท่าวะ
คนละเบอร์
เอา
หนูจะหาอันที่หนูจะ
เขาไม่มีถุงให้มันขายบ้างเลย
หาต้องเลือกถุงเองครับถุงไหนเลือกเอา นี่ไงเนี่ยเทเอาเดี๋ยวถุงเนี่ย เทเอาเอง ถุงจะเทเอาก็ถุงก็เทของออก
ดูรองเท้ากัน ใส่ได้ไหมเนี่ย ส้น
อืมก็สวยดีเด่นเลยเชื้อราตรี
สามแปด ใส่ไม่ได้
ไม่แค่เอาถุงไงเอาถุงมาใส่รองเท้าที่จะซื้อไง
มันไม่พอใส่ ไอ้นี่ดิ เดี๋ยวเขาก็คงมีถุงให้ป่ะ
ดูส้นเส้นก็โอเคแล้วนะ
อืม เมื่อกี้เห็นอันไหนวะ
อ่าไหนหยิบดูได้วันนี้ได้คู่ไหนบ้าง
นี่นะคะไปลุยเมื่อกี้มา
อันนี้คู่เท่าไหร่เอ่ย
คู่นี้ห้าสิบบาท
ยี่ห้ออะไรเอ่ยเดี๋ยวดูข้างหลังดูเลยนะ
ยี่ห้อ ไม่มียี่ห้อ
อะไรอ่ะแต่สวยนะ
ยี่ห้ออะไรไม่รู้อ่ามีนี่หน่อย
อ่า ที เค Star อะไรไม่รู้อ่าแล้วไหนอีก
อืมก็ถือว่าโอเค
ไหนอีก
อันนี้เพชรในตมของแท้
อันนี้อะไรเอ่ย
น้องใหม่ถือนี่ให้แม่หน่อยถือ อ่า
นี่อะไร
อันนี้ Adidas
เออ
ยอด
นี่คู่เท่าไหร่ครับ
อันนี้ร้อยห้าสิบค่ะไปลุยมา
อ่าไหนได้คู่หนึ่งอะไรเอ่ย
หาแสง อ่าอันนี้ทอมค่ะ
อะไรนะคุณเป็นทอมเหรอหรือว่ายังไง
ทอมแอนเจลี่โอ้
ห้าบาทสิบบาทก็เอา
<laughs> นี่นะคือทอมค่ะคู่เท่าไหร่คะ พันเก้าค่ะ
แล้วได้มาเท่าไหร่ครับ
ร้อยหนึ่ง
อ่าไปเดี๋ยวนี้เราสำเร็จภารกิจการซื้อรองเท้าแล้วเดี๋ยวไปหาภารกิจต่อไปกันครับผม
<laughs> ไป
ครับ